โรยพริกป่น โรยพริกป่นแบบเผ็ดๆ จักหน่อยพี่น้อง จั่งบีบบักนาวใส่ มา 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 บีบบักนาว เผ็ด เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หน่อยพี่น้องเอ้ย ต้มปลาดุก ต้มปลาดุกย่าง ปลาดุกนา นี่ ของแซ่บอยู่หม่องนี้เด้นี่ พี่น้องบาด มา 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 บ่หลายใหญ่ห่าง มา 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 กินข้าวนำกัน ครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม มาพบกับผมมื้อนี้ ต๊อดสักตักซอสครับพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้ ต้มปลา ต้มปลาดุกฮ้อนๆ พี่น้อง พูดนะ ต้มปลาดุก หม้อปลาร้า เหนียวแล้ว <coughs> โอ้ ได้แจ่วปลาแดก บรรยากาศดีมื้อนี้ก็ใส่เข้าไปหนักๆ เน้นๆ จักหน่อยพี่น้อง มา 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 นี่ อุ้ย จวดๆ จวดๆ โอ้ สุดยอดแฮงเลยบัด มา สดฮ้อนๆ อ้าว โอ้ ฮ้อนโพด สิกินจั่งใดล่ะบาดนี้ โอ้ สาเห็นผู้อื่นเขาเจ้ากิน เขาเจ้าคือกัดกินเป็นตัวเลยวะ แซ่บ โอ้ ต้มใส่บักนาวแล้วก็คักปานหยังเนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบ โอ้ ฮ้อน ม่วนในซดน้ำ โอ้ บรรยากาศดีเลยมื้อนี้เด้อ สมกับอยากซดน้ำเนาะ คุ้มค่า <coughs> อยากซดฮ้อนๆ เนาะ รสชาติแบบนี้แหละ โอ้ย อยากเฮ็ดคือเขาอยู่นี่ แจ่วปลาแดกดอกอันนี้ โอ้ย จังจัง เอิ้นมาจัง บู๊ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ผิดหวังคือกันนะ เห็นช่องพ่อใหญ่หนึ่งน่ะ เอาใส่เบิดโตเลย หย่ำจั่วจั่วจั่วกลางใส่เบิด โอ้ย เที่ยวนี้ละ เดี๋ยวผมก็เอาซ้ำได้เนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย <coughs> ปลาดุกนี่ล่ะ พุ้นน่ะ นอนอีหลีอาลาดอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้น นี่ตัวใหญ่เลยปลาดุกผม หอมดีเลยพี่น้องเอ้ย เฮาย่างแล้วเฮาก็มาต้มเนาะ แซ่บ เอามากำลังมา ก่อสร้าง โอ้ สะใจแฮงคือการซด แซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บ เนี่ยจั่งมันแซ่บของแท้ เฮ็ดกินก็บ่ผิดหวังโลดนะ เฮ็ดกินก็บ่ผิดหวัง แซ่บ แซ่บ ถือว่าแซ่บ ถือว่าคุ้มค่าพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บ แซ่บ มักแต่มันหอมกลิ่นย่าง เอามาย่างก่อน แล้วเอาปลาดุกสดมาต้มเลยนี่ ผมว่ามันสิออกแบบมีกลิ่นคาวๆ หน่อย อู้ สุดยอด คักคักคัก เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ แซ่บๆ มื้อนี้ ไป พอละ สวัสดีครับ